Be my lover, wanna be my lover. Be my lover, wanna be my lover. Looking at it all the time we spent together. You wanna know by now, you wanna be my lover, wanna be my lover. Be my lover. Go ahead and take your time, boy, I got a full call. Before I make your mind, baby, you have to be sure you want.
สวัสดีครับผมวี BIGBoat ครับ
สวัสดีครับสวัสดีพี่วีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับอยู่กับ บอลนะครับ หม่อมถนัดเจ็ตนะครับ ผมถนัดจ้อง อันนี้ย่องไป
ขนาดจุดจุดจุด
อ่าเซนเซอร์ไว้
ครับ
วันนี้ผมมาหาบอล
ครับ
มีงานอะไรครับวันนี้
วันนี้เป็นทำบุญเปิดแรมป์อยู่ศรีสโมสรอย่างเป็นทางการวันนี้เลยครับ
อืม อ๋อ ก็คือไอ้ตั้งแต่คลิปที่แล้วที่ผมพามาดูคือนั่นคือยังไม่เปิดเราคือเราเปิดวันนี้ทำบุญ
นะฮะ ทำบุญทำบุญแรมป์เลยแล้วก็เป็นถือว่าเป็นวันเกิดแรมป์ประจำปีแล้ววันคือวันนี้
อืม อ่า ครับ
ครับ
แล้ววันนี้มีอะไรให้ผมดูบ้างไหมครับว้าวๆหน่อย
วันนี้ก็ อ่าเสร็จจากพิธีสงฆ์เรียบร้อยแล้วนะฮะวันนี้ก็จะมีกิจกรรมมาโชว์
อ่าเนี่ยเนี่ยผม อ่า เนี่ยผมรอพระไปผมถึงมาเพราะผมอยู่กับพระไม่ได้ร้อน
ร้อนร้อนร้อน
ครับ
เหงื่อพลัก
อ่า ก็จะมีวันนี้มี wakeboard ฮะแล้วก็มีเอ่อ
ๆอ่า
อีฟอยนู่นกำลังเล่นอยู่
เรียกว่าเป็นอันดับ
อีฟอย
เป็นรองแชมป์โลก
ฮะ
wakeboard วันนี้มา
อืม
เป็นน้องชายของแชมป์โลก ใช้เรือลากเลยครับ ใช้เรือลาก
อ๋อนี่ใช้เรือลาก
เลยใช้เรือลากให้
อืม
ก็มาโชว์เลยวันนี้
อ่าฮะ
แล้วก็จะมีเอ่อไปไหนแล้ว ที่กำลังหัดเล่นอยู่ในน้ำ
กำลังหัดเล่นอยู่ มันมันคล้ายๆเขาเรียกอะไรนะพี่วุฒิ
เขาเรียก e-foil
อีฟอย
ตัวนี้จะเป็นฟลอยที่ยกขึ้นจากน้ำ
e-foil
อ่าฮะ
เป็นบอร์ด
foil นี่คือไม่ไม่ใช่ไว้ดูดม้านะครับ
<laughs>
คือ hydrofoil
ครับ
อ่า ประมาณ hydrofoil ก็คือจะเป็นเขาเรียกอะไรนะเป็นเป็น
มันจะเป็น hydrofoil ที่ยกขึ้นจากน้ำ
อ่าเป็นบอร์ด
ครับ
เป็นแท่ง
ที่ยกขึ้นจากน้ำอืม โดยใช้อะไรที่ไฟฟ้าป่ะ
ไฟฟ้าตัวนี้เป็นมอเตอร์
เป็นไฟฟ้า
อ่าเป็น
ครับ
ไฟฟ้า
ไฟฟ้า
แล้วก็เดี๋ยวมี flyboard
มี flyboard ด้วย
ใช่ครับก็เป็น
อ่า
บอลจะโชว์ครับบอลโชว์
กิจกรรม
อ๋อบอลจะโชว์
ไฟบอร์ด
flyboard
กิจกรรมทางน้ำครับวันนี้ก็เดี๋ยวทำกิจกรรมสนุกสนุกกัน
อืม อืม ก็เป็นที่ว่าคลิปเปิดอะไรนะ
อยู่ศรี
คลิปเปิดอยู่สีมีพระผมไม่ให้ลงนะครับ
สโมสร
ผมกลัวไม่อยู่ช่องผมไม่ได้พระ
ครับ
นะครับ แล้วเดี๋ยวเราไปดู flyboard ไปดูอะไรที่ไอ้พวกนี้มันต้องต่อกับเจ็ตใช่ไหม
อ่า flyboard ต่อกับเจ็ตฮะ แต่ถ้าเป็น
อ่า
free fly นี่คือ
ก็คือใช้มอเตอร์ปั่นวิ่งได้เลย
ใช่วิ่งได้เลย
นะครับ อ่าเดี๋ยวลองดูว่างานวันนี้เขาเป็นยังไงบ้างนะครับผมอ๋อหัวทองนี่ใช่ไหมพี่บอล
ใช่ฮะ เป็นน้องชายของแชมป์โลกเลย ซึ่งตอนนี้มาเก็บตัวซ้อมเล่นกันอยู่ในเมืองไทยนะฮะแล้วก็พอดีเล่นอยู่ในกลุ่มพรรคพวกกลุ่มรุ่นพี่ที่เล่นเล่นพวก
อืม
flyboard เอ wakeboard อยู่อย่างเงี้ยฮะ
wakeboard
ก็เลยเชิญกันมาว่าอ่าวันนี้มาร่วมแจมเล่นลองมาเล่นลงแม่น้ำดูไหม
อ่า อ๋อเขายัง
ซึ่งเขาก็ยังไม่เคย
เขายังไม่เคยเล่นในแม่น้ำ
ใช่ แต่เขาเลยเคยเล่นหลังเรือเคยเล่นอะไรมาเรียบร้อยหมดแล้วแต่ว่าครั้งนี้เป็นจะเป็นครั้งแรกที่เขาจะมาลองเล่นในเจ้าพระยาดู
อ่าอ่า อืม นี่ผมก็เป็นครั้งแรกที่ผมเคยเห็นเล่น wakeboard เหมือนกันนะ ผมไม่เคยเห็นเห็นใครเล่นของจริงนะ
ครับ อือฮึ ครับ
เดี๋ยว
เห็นแต่ในในคลิป
จะสวยมากนะ
เดี๋ยวผมโชว์
เหรอ
flyboard
อืม
พี่อู๊ดจะโชว์
อ่า
wakeboard วันนี้
อ
อื
ม
ม พี่วุฒิอย่าเลย
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวให้พี่วีขับเรือให้
แก่แล้วเดี๋ยวจะหัก โอ้โหน่ะไปกันใหญ่เลย
ไปไปกันใหญ่เลยตอนนี้
จะโกรธแค้นอะไรกันก็เดี๋ยวไปไปไปลงกันในเรือ <laughs> ไปลงกันในน้ำ
เออไปเคลียร์กันในน้ำ
นี่ตัวตัวตัวนี้เล่นคลื่นในน้ำได้เลยนะ
อันนี้เป็น wakeskate ครับอันนี้เป็น wakeskate
เออเออเออ
ตัวเนี้ย ดูดีๆ
เอออันนี้เวกมันสั้น
มันไม่มี
อ่า
เห็นไหม
ตัวนี้เป็น wakeskate
โยนเลย
อารมณ์เหมือนใกล้เคียงกับสเก็ตบอร์ด
อ่า
ครับ
เอาแล้วมัน
ไม่มีที่ล็อกครับ
ไม่มี
เออ
มีทรงตัวล้วนๆพี่อยู่บนแผ่น
ล้วนๆฝีมือล้วนๆ
เอาแล้วสมมติว่าโดนลากแรงปุ๊บตัวไม่ไปนี่อยู่กับที่เหรอ
ไม่ไปครับไม่ไปเนี่ยเขาจะเขาจะยั้งเอาไว้ถีบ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 แผ่นเอาไว้
อ๋อ เออมีอย่างนี้ด้วยเว้ย
อ่านี่เขาเรียก wakeskate
เออ
อันนี้ก็จะเป็นอีกอีกสไตล์หนึ่ง
โอ้แต่อันนี้มันคล้ายๆอ๋อกระดาษทรายเลย
กระดาษทรายเลยครับกระดาษทรายเลย
ไม่ต้องคิดมากแม่งกระดาษทรายล้วน
ใช่ครับนี่คือกระดาษทรายเลย
อันนี้อันนี้เจ้าของฝรั่งนะแต่ก็ยัน
นะฮะ
ๆยันไทย
เป็นงานงาน Make in Thailand ครับเดี๋ยวนี้เป็น Make in Thailand แล้วคนไทยก็เก่งทำเองแล้วฮะอันนี้เป็น
อ๋อ อืม
Make in Thailand แล้ว
อันนี้เป็นอะไรเนี่ยไม้หรืออะไรอ่ะ
ไม้
เอ่อเป็นไม้ฮะแล้วก็เคลือบด้วยไฟเบอร์กลาส
ไม้วะ อ่า
ครับ จะมีคาร์บอนนิดหน่อย
อ๋อนี่นี่นี่มันยังมีลายคาร์บอน
นะฮะ ครับ
เคปล่าเข้าไป
ก็นี่ไงก็คือตัวเนี้ยเสร็จแล้วก็เอาเอาเอาตัวไอ้ eFoil ต่อแล้วก็เป็นมอเตอร์ก็เหมือนกับที่
อ่า
แบบอีฟอยหน่อยแบบฝรั่งเล่นว่ะ
ดำพุดข้างบนอ่า
อ่า
อ่า
ลองดูนะครับอีฟอยด้วย
นั่น นั่นพี่นนท์เล่น
ดูไปเอ้ยอันนี้ฝรั่งไม่ได้เล่นอะไรใช่ไหม
อันนี้อันนี้พี่อนนท์ครับพี่อนนท์เนี่ยเจ้าของอยู่สีลองไป
ใช่
test อ่ะชอบ
อ๋อนี่คือเจ้าของอยู่สีเล่น
ลองหัดดูกำลังหัดหัดหัดเอาเอาแล้วเอาแล้วยืนได้แล้ว
ยืนอ่ายืนแล้วมันจะเหวอ
เรียบร้อย
ผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดเรือ irich สูตรเข้มข้น
เอออย่างนี้ค่อยยังชั่วหน่อย ค่อยน่าถ่ายหน่อยนะ
ใช่
ฮะดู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 น้องโยดูน้องโย
ดูจะ จะหวานหวานแหววแหวว แล้วก็เป็นอ่าจะตั้งอ่าอยากให้เป็น
เออ
super water girl
Super Water Girl
ก็อันนี้จะในน้ำอย่างเดียวนี่ก็ไงลูกสาว
อืม อืม
อืมเนี่ยลงไปถ่ายกับพี่โยเขา
ดูแคป แคปไปแล้ว
น้องแคปไปแล้วอ่ะดูดูลูกสาวพี่อุ๊ดนะครับดูลูกสาวพี่อุ๊ด
นี่
สวัสดีครับ พี่อุ๊ดผมเราถามกันตรงๆเลยนะพี่อุ๊ดนะอย่าโกรธกัน
อะไร
ฮะ
มึงจะถามกูว่าไม่ใช่ลูกกูใช่ไหม
<laughs> จริงเหรอ ดีโอดีเอ็นเอ
ลูกสาว
นี่ตรวจได้ยัง
อุ้มอุ้มมากับมืออืม
อ๋อแล้วตอนทำอ่ะ
ตอน
ทำทำ
ฮะ ตอนตอนทำก็ทำกับอื
เมื่อ
ม เนี่ย
เอ๊ะไม่เหมือนเลยเนาะ
มันก็ถามซะ
นะสมาชิกว่าเหมือนไหมไม่เหมือนหรอกนะ
อืม อ่า เนี่ยอยากให้ให้ให้พี่วีอยากให้พี่วีอ่ะลองไปสัมภาษณ์น้องคนนั้นทำงานอะไรน้องคนนี้ทำงานอะไรทำไมชอบกีฬาทางน้ำอะไรอย่างนี้ได้
น้องอะไร อืม อืม
รบกวนลุงวีหน่อยเรียกลุงนะ
เฮ้ยถ้าเรียกลุงนี่ไม่ไปจะกลับบ้านแล้ว
อืม <laughs>
ต้องพี่เท่านั้น
เออ
ต้องพี่เท่านั้น
เออ โย อ่าสัมภาษณ์เร็วลงไปเราแค่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้เก๋ลงไปถ่าย
อ่า
เดี๋ยวเรามาดูดีกว่าว่าเล่นยังไงนะครับ เราต้องเผือกนะครับ เรื่องนี้
พี่อุ๊ดเล่นไงครับพี่อุ๊ด
อ่าพี่อุ๊ดเล่นไงครับ
อ๋อ ก็คือ อ่า ถ้าถ้าพลิกเท้าลง ครับ เดี๋ยวช่วยพี่นนท์ช่วยช่วย
ช่วยช่วยเอาออกก่อนนะ
วางขาพี่นนท์ โอเค ได้ละ
อ๋อ
ถ้า พลิกพลิกหน้าขาลงคือเดินหน้า งอเข่างอเข่านิดเดียวมันจะเลี้ยวละ
อ่า
งอเข่าซ้ายพี่พี่นนท์ลองงอเข่าซ้ายมันจะเลี้ยวไป
งอเข่าซ้ายจะเลี้ยวไปเอง
อ่า แล้วงอเข่าขวาก็จะเลี้ยว
ครับ
อ่า
ก็คือ balance ให้มันต่างกันมันก็จะเลี้ยว
แต่ขั้นแรกผมมือใหม่ผมควรจะ
ใช่
ขาตรงไว้อย่างเดียวใช่ไหมครับ
ใช่ขาตรงก็ทรงตัวไว้ให้ได้ แต่อย่างงอเข่างอเข่าคือมันจะเลี้ยวแล้วก็คว่ำเท้าก็คือ
พี่หนุ่ยเดินหน้าหน่อยพี่หนุ่ยพี่หนุ่ยเดินหน้าหน่อยเฮ้ยพี่หนุ่ย
เฮ้ย เอ้ยไปแล้วไปแล้ว
ไปแล้วพี่หนุ่ย จากการเล่นครั้งแรกนะครับติดท้ายท้องเรือไปเรียบร้อยครับ
<laughs> คือมันอย่างนี้นะครับ อีเนี่ยมันต้องต่อกับเจ็ต นะครับแล้วก็มันจะขึ้นหรือลงคนขับเจ็ตจะต้องเป็นคนบังคับให้นะครับคนเล่นทรงตัวอย่างเดียวนะครับเพราะฉะนั้นการเล่นเนี่ยจะต้องทำงานคู่กัน อ่าอ่าอันนี้คือเล่นครั้งแรกนะครับ เจ้าของอยู่สีนะครับเล่นครั้งแรกเดี๋ยวเราลองดูว่าเขาจะเล่นได้ไหม คือสำคัญครั้งแรกคือต้องทรงตัวให้ได้ ไปแล้วครับเริ่มละเริ่มได้เริ่มได้ ไอสิ่งที่ผมว้าวนะครับก็คือ wakeboard นะครับเดี๋ยวเรารอดู wakeboard ก่อน ไออย่างเงี้ยก็คือ ก็คือเป็นการเอามาหัดกันเล่นเล่นด้วยกันนะครับ แต่ wakeboard ระดับมืออาชีพเดี๋ยวเราลองดูนะครับ ผมก็ไม่เคยเห็นของจริงเหมือนกัน
เดี๋ยวพี่วี BIGBoat จะลองบอร์ด สักนิดนึง
ฮะ จะให้ผมเล่น wakeboard โอ้โห
เดี๋ยวจะตีลังกาสามตลบ
คิดได้ยังไงเนี่ย
<laughs>
เจ็ตสกียังร่วงเลย อี อีฟอยนะครับ อีฟอย แบตเตอรี่มันอยู่ตรงไหนพี่อุ๊ด
นี่ไง
อ๋อแบตเตอรี่อยู่นี่ ดูนะครับ ไอ้ตัวนี้คือแบตหรือเปล่า
ใช่
This speed control.
อ๋ออ๋อ
speed control
It talks to this with uh, two point four Wi-Fi.
อ๋อเป็น
คล้ายๆเครื่องบินบังคับหรือเปล่า
ตัวรับ
speed control อ่ะมันมันจะมาเร่งที่ตัว
อ่า ใช่
นี้
And this cooling water come from here.
อืม
อ่า
And the water going through and out here.
เดี๋ยวพี่บอลจะโชว์
อืมอืม
โอเคครับเขาเขาเขาขอไปเปลี่ยนแบตเตอรี่ท่าน
อ่าฮะ
แรงกว่า
แรงกว่า MotorGuide เหรอ
เยอะเพราะแบตแบตเตอรี่
อ๋อแม่งมี speed control ตัวนี้คุมอีก่นี่หว่า
ใช แล้วแบตเตอรี่มันเป็นลิเธียมฟอสเฟต
อ่า
ซึ่งแรงมาก
อ่าฮะ
แรงมากเนี่ยจริงๆนะถ้ายกถ้ายกแบบนี้เขานะ
อืม
สามสิบห้ากิโลเมตรต่อชั่วโมง
อืม
ถ้ายกสูงอ่ะ
อืม speed ตัวเบลเลอร์นะครับถ้าคนเล่น อาร์ ซี ก็จะเห็นนะตัวนิดเดียวแต่นี่กล่องเบลเลอร์เลยนะครับ speed ตัวนี้ราคาเท่าไหร่พี่วุฒิ ห้าพัน
ห้าแสน
อ๋อห้าแสนโหก็คิดว่าห้าพันก็จะซื้อสักสองอันมาวิ่งแข่งกับคุณนาย
นี่คือ control มันที่เราคล้องกับมือ
อ่า อ๋อ เป็น wireless ด้วย
เป็น wireless
เออ เป็น wireless
เราก็จะเร่งใช้ตัวนี้เร่ง
เออเออเออผมก็ยังว่าเอ๊ะทำไมเขาเล่นแล้วมันไม่เห็นมีสายอะไรแล้วมันคุมยังไงวะ อ๋อ control เป็นเป็น
มันมาก
wireless
This one from the other board. I have two boards, so I have to put upside down, I think.
อืม อ่า
wireless นะครับเขาก็กดกดที่นู่นเลย อ่าไอ้นี่ก็ทำงานเห็นไหมแรงมากแรงมาก โอ้เป่าปี๊ดปี๊ดปี๊ดเลยนะครับ
That
อ่านี่มีแบตเตอรี่
thingy, that
อ่า รีเวลแบตเตอรี่อ่าแล้วก็เหลือกี่เปอร์เซ็นต์
แบตเตอรี่มันเอ้ยหัวเทียนมันบอดลำเนี้ยยังไม่ได้ยังไม่ได้เอา
and
อืม
มาเปลี่ยน
R P M also. Oh, no, that's too much.
เดี๋ยวให้พี่บอลเล่นนะครับเดี๋ยวเราลองดูว่าพี่บอลจะรอดไม่รอดนะครับพี่บอลนี่เล่นครั้งแรกปะเนี่ย
ไอ้สำหรับไอ้ครั้งแรกครับ
อันนี้คือครั้งแรก
ครับ
อืม
อยากอยากลองอยากลอง เดี๋ยวเราไปเอาชูชีพก่อน
อ่า ก็คือหลัง หลังจากการแปลออกมาแล้วนะครับก็คือจะให้มันลอยก็คือเราเอาคนไปถ่วงหลังใช่ไหมครับไอ้ฟอยล์นี่มันก็จะ งัดน้ำขึ้นมันก็จะลอยขึ้นอยากเอาลงเราก็
เฮ้ยเมื่อกี้ถ่ายตอนก่อนลงวะ
ลง แล้วก็กดหัวนะครับมันก็จะลง
ไม่ไม่ต้องนอนขึ้นไม่ได้หรอก
เดี๋ยวลองพี่บอล
รับรอง โดดเลย
Try lying first.
อ่า
อ่า
แล้วก็
อย่างนี้ก็ขึ้นอย่างเดียวเลยดิอยู่หลังอ่ะมันว่าดันเห็นไหมบอกแล้ว
เห็นไหม ต้องไปหน้าเยอะ
ต้องไปหน้าเยอะๆเออ
ๆอ่า ไปอีก
ไปอีกคราวนี้ก็ดำน้ำเลย
ไปอีกไปอีกอ่า อ่า
เฮ้ยท่านี้ผมเล่นได้นะพี่อุ๊ด
เร็วๆเลยเร็วๆ
<laughs> เฮ้ยท่านี้ผมเล่นได้
พี่บอลเล่นได้อยู่แล้วครับ มี ความสามารถ ทาง wakeboard
speed speed เร็วเร็ว
อืม เร็วเร็วอีกเร็วอีก
อ่า
You want to get it going on the water first, fast, flat, not.
เออ เออ เบอร์ เอาไงเนี่ยพี่อุ๊ด Water Sport Girl ผมอ่ะ จะเล่นหรือยัง ผมนี่ผมรอเลยนะ
นี่ไงก็รอคิวเยอะ ตอนนี้คิวเยอะ
อ๋อตอนนี้รอคิวอยู่เหรอ อย่าหลวมนะหลวมเดี๋ยวเจ็ตไปตัวหล่น อยากรู้ใช่ไหมครับ น้องโยอายุเท่าไหร่ทำงานอะไรนะครับ
หนังโยบอกหน่อย
น้องโยทำงานที่ไหนอายุเท่าไหร่ครับ
อายุ ยี่สิบสาม ค่ะ ทำงานเป็นแอร์โฮสเตสอยู่สายการบินไทยเวียดเจ็ตค่ะ
เออแล้วแฟนมียังครับ
โสดค่ะตอนนี้
นั่นนั่น อันเนี้ยของดี
แล้วโยก็ลงน้ำเลยเหรอ
ใช่ครับ โดดลงไปเลยครับ
ใช่ กระเถิบตูดไป
เฮ้ย อันนี้มันจมเปล่าเนี่ยพี่อุ๊ดอ๋อ แต่มันมีชูชีพอยู่ใช่ไหม
ใช่ ลอยลอย
ลอยน้ำอ่า โอเค ขับเจ็ตได้ทุกยี่ห้อป่ะพี่อุ๊ด ได้ทุกยี่ห้อใช่ไหม คือไอ้ตัวเนี้ย มันจะต้องเอาคนเนี่ยลากเจ็ตออกไป เพราะว่าเจ็ตเนี่ยมันไม่มีน้ำพ่นออกมาที่ตูดแล้ว มันจะไปพ่นที่คนแทนนะครับ เพราะนั้นคนต้องเป็นคนลากเจ็ตออกไป ยังโดดกันอยู่เลยนะครับ แต่ว่า เมื่อกี้พี่ท่านให้รีบไปพัทยาด่วนนะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องทิ้งตาอู๊ดแล้วนะครับ ไปดูของดีพัทยากันครับผม บ๊ายบายวันนี้ครับผม